สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับมื้อนี้พ่อเฮงกับสิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาตามความฝันของแม่ฝันแม่นนะครับ แม่ฝันแม่นเพิ่นฝันดีดีงวดนี้เพิ่นอดบ่ได้เพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเดี๋ยวไปฟังเบิ่งนำกันนะครับไปฟังความฝันของแม่ฝันแม่นนำกันกับพ่อเฮง ว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นได้ตัวใดครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้โทรหาตั้งนาน
ค่ะ ฮัลโหล
ครับผมได้ยินแล้วครับ
ครับครับนึกว่าสายหลุด
<laughs> เมื่อตะกี้ ผม ไอ้โทรศัพท์มัน ไม่รู้เป็นอะไรเป็นวูบวาบวูบวาบยังไงไม่รู้
เออค่ะ
กดเปิดลำโพงไม่ได้
อืม
เป็นไงครับงวดนี้ครับ
อืมไม่เข้าไม่ถูก ถูกเลย
อ่า หมายถึงงวด17 ครับ
อ๋อ อ๋อวันนี้เหรอฝันอยู่แล้วก็มีเลข
ครับ
ให้ด้วยเลขวิ่ง ค่ะ
ครับ
เลขวิ่งกับจับคู่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฝันด้วย
อ๋อฝันว่าไงครับ
ฝันถึง น้าสาวที่เขาเสียชีวิตแล้วอ่ะ มันออกอายุ59ค่ะ59กะจะซื้อว่า059สักหางหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัดเล่น59 90 ค่ะ
อ๋อ อายุ59ปีนะครับ
ค่ะ
อายุ59ปี แล้วก็ถ้า3ตัวก็จะเพิ่มเป็น059นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเสียไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้เป็น
ฝันสองรอบนะแล้วก็ฝันอีกรอบหนึ่งฝันถึงหลานอายุ51นะคะ
ครับ
แต่อันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อายุ
เคยฝันถึงเขารอบหนึ่งมันเข้านะ50อายุตอนปี50นะ ปี 50เข้าเลขเขา
อืม งวดนี้จะตีเป็นตัวไหนครับ
51
งวดนี้
51ค่ะ
งวด
หลาน551แล้ว
อ๋ออายุหลาน 51
51 แล้ว เพราะงวดที่เคยปีที่แล้วฝันถึงเขามันก็เข้า50
อันนี้51นะครับ
ค่ะ
ฝันอยู่สองรอบ
ฝันสองรอบ ได้สองรอบกับสามรอบเลยฝัน
ครับ แล้วเลข
ฝันเห็นเลขอีกรอบ 117
เหรอ ฝันเห็นเลข 117อืม
ฝันเยอะ ฝันเห็นเลขเลย117แล้วข้างล่างมันเขียน71อีกหางหนึ่งมันต่อแถวล่างมาอีกตัวหนึ่งคือ71 ฝันสามรอบเลยนะ
อืม ฝันเห็น 117
ฝันเยอะมาก
ครับ
117กับ71ข้างล่าง
ครับ
มันเขียนต่อกันมาเป็นแถวแบบเป็นแนวตั้งอะค่ะ
ครับ
แค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับ
เราจะเลขฝันดีกว่า ค่ะ
ครับ
เพราะเลขฝันมันดูน่าจะชัวร์แล้ววันนี้
และ อ๋อคิดว่าน่าจะชัวร์ใช่ไหมครับเลขฝัน
ค่ะ ก็ได้มาก็วิ่งข้างบนเขาก็ให้9วิ่ง9ให้ 9มา
อ๋อ วันนี้ให้วิ่งบนเก้าใช่ไหมครับ
ใช่วิ่งล่าง1นะตัดได้ที่ได้มาค่ะ
วิ่งบน ให้เก้า วิ่งล่าง ให้หนึ่ง
มีคนรู้จักกันค่ะให้มา
ครับ อ๋อที่เข้าบ่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ วิ่ง9บนวิ่งล่าง1
อืม ผมก็รอเจ้านี้แหละเจ้าที่บอกเข้าบ่อยๆนี่แหละ อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเข้ามามันก็ไม่ค่อยจะพลาด เอ๊ะมันก็ตรงกับฝันนี่ครับแม่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะตรงกัน
วิ่งเก้ามันก็ไป59วิ่ง
90 59
อ่า วิ่งหนึ่งมันก็ไปเข้ากับ51กับ 71
เขียน 9 ค่ะ ค่ะ
อืม ตรงกันเด๊ะเลย
ถ้าฝันเห็นเลขนะคะ71 1 117ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ข้างล่าง1ข้างบน9ได้มาตรงกับฝันเลยอ่ะ
ครับ
เลยชอบไปเลย เพราะมันตรงกับฝัน
ตรงกัน ตรงกันเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ทิศทางเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ก็เอาจากฝันเนี่ยเป็นหลักเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาจากฝันเป็นหลักเพราะว่าฝันเห็นน้าสาว
ค่ะ
อายุตอนนั้น59เสียไปแล้วก็เป็น059
ค่ะ
ถ้าตัดออกมาก็จะเป็น0509
ค่ะ
เพราะว่า59เป็นอายุแล้ว
ค่ะ
แต่หลานนี่อายุ51ปี ตอนอายุ50ปีก็เคยฝันเห็นแล้วออกอายุเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะมาฝันปีนี้อีก
ครับ ครับฝันปีต่อปีเลย ส่วนไอ้ที่เห็นเลขนี่มันก็น่าแปลกนะเห็น117แล้วยังมาเห็น71ต่อกันลงมาอีก
ค่ะ
แนวตั้ง
งวดนี้ฝันเยอะ
มัน ครับมันก็เข้ากับ ตัวเด่นตัววิ่งนะแม่นี่9กับ1เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อายุของน้าสาวก็ไปตรงกับ59มี9
ค่ะ
51หรือว่าฝันเห็นตัวเลขมันก็มาตรงกับเลขวิ่ง1ล่างอ่ะ
ค่ะจะเข้าหรือเปล่าเนาะงวดนี้จะเข้าสักตัวก็ยังดี
อืม ภาวนาให้เข้าให้ FC ได้โชคดีกับแม่ด้วย อืม เพราะว่าแนวทางที่แม่ให้มางวดนั้นมันก็มาเนาะ แต่งวดที่แล้ว
ค่ะ
เลขวิ่งมันไม่มา เลขวิ่งไม่มาเลย
ไม่เข้า
ครับ
เข้า มันหลุดแล้วไงหลายงวดแล้ว
มันก็อย่างนั้นแหละบางทีมันก็มาตรงๆบางทีมันก็เฉียดเฉียดบางทีก็ไม่มาเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็เรากำหนดไม่ได้ แล้วก็เป็นแค่เพียง
จะมีอาจารย์ไหนให้เข้าทุกงวด
<laughs> ใช่ครับ บางทีก็มาสองงวดสามงวดก็หลุดไปแล้ว
ค่ะ
อืม มันก็มีเข้ามีหลุดครับเนี่ย แต่
ธรรมดา
ครับก็เหมือนกันนะเลขฝันเราก็กำหนดไม่ได้แต่เราก็เชื่อว่าบางทีมันเป็นความเชื่อ
แต่เลขฝันมันน่าเชื่อถือกว่านะพูดถึงนะ
มันอยู่ที่เซนส์และก็ช่วง ดวงของเราด้วย
อย่างคนเคยฝันเข้ามันก็พอฝันอีกมันก็อยากจะให้เข้าอีกนะเพราะว่าเคยเข้าอะไรประมาณนี้แต่บางทีมันก็ไม่เข้าก็มี
ครับ ครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไม่เข้าประมาณนี้
มันจะเข้าตลอดมันก็คงเป็นไปไม่ได้
เป็นเทวดาแล้ว <laughs> ชี้ได้
บาง <laughs>
<laughs>
บางทีก็ เออไหนตอนนั้นฝันแม่นนะพอเราตามไม่แม่นเลย
เออใช่มันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
<laughs> เออ ก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็ชอบเป็นอย่างนั้นซะด้วย <laughs> ดวงชะตาอยากทำบุญก็ไม่ได้ทำบุญอะไรประมาณ
อ่า ครับ
อยากได้กุศลก็ไม่ได้
อืมก็เป็นมันก็อยู่ที่ดวงด้วย
ค่ะ
บางทีดวงเขาอาจจะให้เราเออเดือนนี้ดวงขึ้น ทำยังไงก็ถูกฝันยังไงก็ถูก
ใช่
แต่พอข้ามเดือนไปอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แบบเป็นดวงลงละขาลง
ใช่ จริงค่ะ
ขนาดฝันเห็นตัวยังไม่ออกเลย เนี่ยตัวแดงๆยังไม่ออกเลย
<laughs> ค่ะ
อืม มันก็เป็นเรื่องที่
คุณพ่อเฮงเช่นกันนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
แม่ฝันแม่นเพิ่นก็ ยืนยันนะครับ ว่าเพิ่นมักความฝันหลายกว่านะครับ แต่ว่า ตัวเลขสูตรคำนวณเพิ่นก็ให้ตัวเด่นตัววิ่งมานะครับ ตัวเด่นตัววิ่งของเพิ่นนี่งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แต่ว่า งวดถอยหลังขึ้นไปพูดนี่เข้ามาตลอดนะครับพอเฮงก็เลยชื่นชอบอยู่ ตัวเลขที่เพิ่น เอามาให้เบิ่งนะครับ เกี่ยวกับตัวเลขวิ่งบนวิ่งล่างนะครับ ตามความฝันที่พ่อเฮงได้สอบถามแล้วก็คุยกันกับแม่เพิ่นก็ตามนี้นะครับเด้อ เพิ่นฝันอยู่3เทื่อเทื่อแรกก็เป็นอายุของน้าสาวเพิ่นเป็น59นะครับเทื่อที่2เป็นอายุของหลาน นะครับ อายุก็51เพิ่นฝันเทื่อที่3เห็นตัวเลขนะครับ คือ117และก็71นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้โชคๆกันมาร่ำๆรวยๆครับผม ปี69นี่นะครับ ขอให้ธุรกิจการงานการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ให้เหมือนเลข9นะครับเด้อให้ก้าวไปข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ